เมื่อพระพุทธองค์ได้ฟังแล้ว ก็ตอบรับนิมนต์ของทุคตะ และเสด็จไปยังบ้านหลังเล็กของทุคตะ ที่เมียของเขาจัดการเก็บกวาดเช็ดถูเป็นอย่างดี แม้ตลอดทางจะมีคนมาขอร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าด้วย แต่ทุคตะก็ขอร้อง ว่าขอให้เขาได้เป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียวเถิด เพราะเขาตั้งใจแน่วแน่แล้ว ว่าจะใช้โอกาสนี้ สร้างบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับตนเอง เมื่อผู้คนเหล่านั้นได้ฟัง ต่างก็ยอมแต่โดยดี ไม่มีใครดึงดัน อยากจะร่วมถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์พร้อมกับทุคตะ และปล่อยให้เขาเป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียว เพื่อที่จะได้รับบุญกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย พระพุทธองค์ได้เสด็จมารับภัตตาหารที่บ้านของทุคตะ เมื่อฉันเสร็จแล้วก็เสด็จกลับ หลังจากพระพุทธองค์กลับไปแล้ว ทุคตะกับเมียก็รู้สึกมีความสุขเป็นอันมาก จิตใจนั้นแสนเบิกบานยินดี ที่ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้า และต่อมาก็บังเกิดสิ่งอัศจรรย์ยิ่ง คือเกิดมีฝนตกที่บ้านของทุคตะ